ไอ้หนูไงลูก
ยุคนี้ยุคน้ำมันแพงครับ
ทำมันยังไง
เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันและก็เงินในกระเป๋า
ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก
จึงได้เอาควายมาขี่แทนรถบนท้องถนนครับ
มึงเก่งวะ มึงอย่าไปเผลอยืมควายใครขี่นะไอ้หมายตายนะ
ฝากรัฐบาล ดูแลเรื่องน้ำมันแพงด้วยนะครับ
กูไม่ไหวอย่างเงี้ยหลุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะมีควายเต็มท้องถนนเลย
ค่อยๆมึงจะไปรักมันนะไม่เอา
เดี๋ยวก็จะกลับกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยไปอีกอย่าง
มีคนดูเปล่า ไง
มาดูการขับขี่รถจักรยานยนต์ขั้นเทพของพี่แกครับ ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมาอันตรายมาก หมวกกันน็อกก็ไม่สวมใส่ เกิดอุบัติเหตุมาบาดเจ็บได้ มาดูคนขับรถโดยสารคันนี้ครับ ยิ่งขั้นเทพกว่าที่ขับรถที่ผ่านมาครับ หลับยังสามารถไปได้ แล้วก็มีผู้โดยสารนอนหลับสบายเฉยอยู่ครับ ขับแบบนิ่มๆเลย ขนาดหลับนะเนี่ย โอ้ มีหน้าล่ะ จึงนิ่ม มีรถลากไปนี่เอง มาดูกันครับ ทางเดียวกันไปด้วยกันของแท้เลยครับ ที่บ้านเราเห็นแต่รถที่เขาขายกับข้าวพุ่มพวง นี่เป็นรถครอบครัวพุ่มพวงเลย ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเดินเอาดีกว่า ไม่กล้าขี่ไปด้วย เสียวครับ เมื่อเจ้าไส้เดือนน้อยมา เจ้ายักษ์ใหญ่ทั้งหลาย ต้องหลบให้เขาครับ ต้องหลบให้เขา ไม่ใช่อะไรนะครับ ทางลูกรังแล้วก็ ฝนตกถนนลื่น รถเจ้ายักษ์ใหญ่นั้นไปไม่ได้ ได้แต่มองเจ้ามอเตอร์ไซค์ไป หรือว่าเจ้าไส้เดือนน้อย ไปแบบต่อหน้าต่อตาแบบแค้นในใจเลย เมื่อเจ้าลิงพวกนี้รู้ว่าจะมีการจับพวกมัน มันจึงได้พากันฝึกการเอาตัวรอดเพื่อไม่ให้จับกุมไปได้ ท่านผู้ชม คิดยังไงกับข้อความในภาพนี้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ คนไหนชื่อบอย เมียตามหาครับ ไปรายงานตัวกับเมียด่วน ถึงพี่แกจะตกจากเวที แกก็ไม่ละทิ้งความสนุกครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่า ใจเอา อ้าวก็มาส่งท้ายคลิป กันด้วยสวยขยี้ใจ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห่างนางมา
ของอาจารย์ขวดมาลีหวนหลังครับ มาฟังดูครับว่าเป็นยังไงครับ
ส่วนบนกะสวดจูนพูนส่วนล่างกะนูนเป็นตาสูนเดนอง เจ้าของเดิมที่เคยครอบครอง เขาปล่อยให้น้องมาได้ไงการ ลงรังเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี อายอยากห่วมชีวิตกับแม่ห้างสันแล้ว ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ปีนออกมาเป็นคลองมองแล้วบาดหัวใจ